ฝนตกลิ้นจ้าพี่น้อง ยายหลายก็เลยมานั่งกั้งห่มอ้อเจาะหน่อยๆนี่ล่ะมื้อนี้ฝนตกลิ้น มาตัดแต่งกิ่งผักแพวเด้อจ้าเด้อ เนี่ย มึงเนี่ย งามงามแต่ว่าคันเอาไว้จั่งซี้มันจะเฟื่อย มันจะบ่เป็นพุ่ม ยายหลายก็เลยมาเล็มมาตัดแต่งกิ่งออกจ้า คันตัดแล้วก็เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวมันก็แตกยอดเป็นพุ่มจ้า เอา ที่นี่ตัดแล้ว บ่ได้ถิ่มเด้อจ้าพี่น้อง บ่ได้ถิ่มจ้า นี่ล่ะก็ตัดแบบนี้นะจ้า ตัดเล็มออกให้รับแตกพุ่มใหม่ คันบ่ตัดมันจะเฟื่อย ยอดมันนี่ยายหลายก็สิยอดผักแพวเนาะ ยายหลายก็สิเอาไปปักชำใหม่ซั่นตั่ว อืมบ่ได้เอาถิ่มเด้อจ้าก็ได้ผลประโยชน์ นี่จ้ะ คันเราบ่ตัดก็เป็นจั่งซี้มันบ่งามจ้ะพี่น้อง เนาะช่วงนี้บ่ค่อยได้ขายปานใด มันหน้าพายุเข้าเนาะ คนก็บ่ค่อยเข้ามาสวน ก็เลยได้ตัดแต่งกิ่งไว้จ้ะพี่น้อง ให้เลาแตกใหม่โป่งใหม่ให้เลาเป็นพุ่มจ้ะ นี่ล่ะคลิปนี้ก็เอาจั่งซี้ล่ะจ้ะ ตัดแต่งกิ่งผักแพวเด้อจ้าเด้อ นี่ล่ะ ไปเหน็บก็ได้บ่ได้น้อยๆเด้อจ้ะนี่เต็มกระตาหนึ่งยอดแล้ว นี่ล่ะจ้ะ ตัดเล็มไปเรื่อยๆแล้วก็สีดปุ๋ยแล้วก็แตกยอดใหม่เป็นทรงพุ่มบัดที่นี่ ซื้อมาก็บ่แม่นว่า สิได้ขายโลดเนาะพี่น้องเนาะ ต้องมาตัดมาแต่งกิ่ง ก็มีประโยชน์หลายอย่างอยู่ดอกตัดแล้วก็ได้ก็เอาไปชำใหม่ มันก็บ่ได้ซื้อเพิ่น จ้า หน้าฝนก็ประมาณนี้แหละจ้าเนาะ หน้าฝนก็ต้องทำใจแหน่ คนก็บ่ค่อยได้เข้ามาสวนปานใดเพราะว่ามันฝนตก พวกไปขายตลาดนัดก็ถูกฝนแหน่เขาเจ้าก็บ่ได้ขายจ้ะพี่น้อง ก็รู้จักอยู่ ก็ได้เฮ็ดไว้จั่งซั้นล่ะ มันหน้าที่ของเจ้าของนะจ้ะเนาะ หน้าที่คนเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนคันบ่ตัดแต่งกิ่งมันก็บ่งามมันก็เฟื่อยมันก็บ่เป็นตาน่าเบิ่ง ก็เลยได้มาตัดจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ ตัดแล้วก็บ่ยากดอกเอาไปชำใหม่ ปักชำใหม่จ้ะ ถุงรุ่นนี้ ยายหลายส่งบ่แพงเด้อพี่น้องเด้อ ห้าบาทห้าบาทพี่น้อง มันก็เป็นจั่งซี้ตั่วคันบ่ตัดคันเราตัดแต่งกิ่งก็อุ๊ยมันก็เป็นพุ่ม น่ะ มันก็เป็นทรงพุ่ม ผักกะแยงก็หลายเด้อจ้าพี่น้องผักกะแยงก็งาม มีสองรุ่น รุ่นถุงน้อยถุงกลางจ้าพี่น้องยายหลายเฮ็ดไว้ เฮ็ดไปเรื่อยๆ อากาศครึ้มๆจั่งซี้แฮ่งดีแต่มันบ่แดด ก็เฮ็ดไปจ้ะเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนไปเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะ ก็มีความสุขอยู่กับการเฮ็ด ไปเรื่อยๆจ้า มาตัดมาแต่งมาเล็ม ตัดแต่งกิ่ง เพื่อให้แตกพุ่มใหม่ <laughs> แตกพุ่มใหม่ก็งามตัวจ้า นี่ยายหลายก็เล็มออกจั่งซี้ล่ะ น่ะมันก็งามตัวจ้า คันบ่เฮาบ่ตัดก็เป็นมะเละเกะกะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณมากสำหรับการรับชมจ้า